วิธีปลูกของผมนะครับ ผมจะหว่านลงหลุม หลุมละสอง เมล็ดนะครับ กันไว้ครับผมเผื่อ เมล็ดไหนไม่ขึ้นอีกเมล็ดหนึ่งจะได้ชดเชยครับนี่ครับ หว่านลงไปในหลุมเลยครับแล้วก็เอาดินกลบครับ ไม่ต้องหนามากครับผม เหมือนกับปลูก หว่านใน มะม่วงเลยครับโดยเมล็ดครับแบบเดียวกันครับ กับปลูกฝังดินครับ นี่ครับ เรียบร้อยครับ จะเป็นลักษณะนี้ครับ เดี๋ยวผมจะไล่ปลูก เนี่ยครับตามนี้เลยครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ พบกันอีกครั้งนะครับ กับ konbanban channel เดี๋ยววันนี้นะครับผมจะพาเพื่อนๆมาปลูกมะยงชิดนะครับ บริเวณรอบสระนี้ครับ ผมได้ขุดหลุมเตรียมไว้ปลูกแล้วครับผม มะยงชิดที่ผมได้มาก็เอามาจาก ที่บ้านข้างในครับ ในสวนครับมีอยู่สองต้นครับลูกดกมากเลยครับ ก็เก็บกินเสร็จก็ได้เมล็ดมาครับก็จะเอามาเพาะ เดี๋ยวจะให้ดูกันครับว่าเป็นยังไง นี่คือลักษณะของ เม็ดของ ลูกมะยงชิดนะครับเนี่ย เป็นลักษณะนี้ครับ อันนี้ตากแดดไว้ วันหนึ่งครับ ให้มันแห้งสักหน่อย เมล็ดนี้ได้มาจากที่บ้านครับปลูกไว้ที่สวนครับสองต้นปลูกไว้หลายปีแล้วครับก็ได้กินลูกทุกปีครับ ก็ ดกปีนี้ลูกจะดกหน่อยครับ เนี่ยครับ ที่เขาขายกันอยู่แถวบ้านก็โลละร้อยครับ แต่ว่าที่อื่นผมก็ไม่ทราบเหมือนกันว่าขายกิโลเท่าไหร่แต่แถวบ้านที่เขาซื้อกันเนี่ย โลละหนึ่งร้อยบาท เนี่ยครับอันนี้คือที่เก็บมาจากสวนที่บ้านครับข้างในก็ กินเสร็จก็ได้เมล็ดมาครับ วันนี้ก็เลยว่าจะเอามา ปลูกอยู่ที่สระ ที่บ้านทุ่งครับ นี่ครับผมจะปลูก จากนี่ครับ ไปตามบริเวณนี้ครับขุดหลุมไว้ครับหลุมห่างกันอยู่ประมาณเมตรห้าสิบครับ อันนี้คือที่ปลูกแล้วครับอันนี้ปลูกมาได้อาทิตย์หนึ่งแล้วครับ เนี่ย ปลูกได้อาทิตย์หนึ่งเนี่ยปลูกไว้สาม สี่หน่วยครับ นี่คือหลุมที่ปลูกแล้วครับ ก็ วันนี้ก็ว่าจะมาปลูกเพิ่มครับ เพราะว่า เราคัดเลือกเมล็ดที่คิดว่าแข็งแรงครับเอามาปลูก วิธีปลูกของผมนะครับ ผมจะหว่านลงหลุม หลุมละสอง เมล็ดนะครับ กันไว้ครับผมเผื่อ เมล็ดไหนไม่ขึ้นอีกเมล็ดหนึ่งจะได้ชดเชยครับนี่ครับ หว่านลงไปในหลุมเลยครับแล้วก็เอาดินกลบครับ ไม่ต้องหนามากครับผม เหมือนกับปลูก หว่านใน มะม่วงเลยครับโดยเมล็ดครับแบบเดียวกันครับ กลบฝังดินครับ นี่ครับ เรียบร้อยครับ จะเป็นลักษณะนี้ครับ เดี๋ยวผมจะไล่ปลูก เนี่ยครับตามนี้เลยครับ นี่นะครับ เอาสองเมล็ดครับ เดี๋ยวลงไปในหลุมเลยครับ ห่างๆกันหน่อย กลบด้วยดินเลยครับ เรียบร้อยครับ วางเมล็ดในหลุมให้มันห่างกันหน่อยนะครับอย่าไปติดกันครับ เพื่อเวลามันงอกสองต้นมันจะได้ห่างกันครับ โอ้โหร้อน ครับ รดน้ำเสร็จแล้วเดี๋ยวเรานำ กิ่งไม้ครับไปปักตามหลุมครับ เพื่อจะได้รู้ว่าตำแหน่งของหลุมอยู่ตรงไหนครับผม ครับเพื่อนๆเสร็จเรียบร้อยครับ นี่ครับเป็นจะเป็นลักษณะนี้ครับ การปลูกนี่ครับ ปลูกเสร็จกลบดินแล้วก็ รดน้ำไปเลยครับ แล้วก็หาไม้มาปักตามหลุมครับ เพื่อจะได้รู้ตำแหน่งว่า หลุมอยู่ตรงไหนบ้างครับ เพราะว่าเวลา นานไปเนี่ย สภาพของหลุมมันจะหายไปครับ แต่ถ้าเรามีไม้ปักทำไว้ก็จะรู้ว่าตำแหน่ง ของมะยงชิดที่เราได้หว่านไว้เนี่ยอยู่ตรงไหนบ้าง ก็จะเป็นลักษณะนี้ครับเพื่อนๆ น่าปลูกมาเลยครับ ราคาแถวบ้านขายกิโลละร้อยครับ ตอนนี้ที่บ้านก็มีสองต้นครับ อยู่ที่บ้านข้างในครับ ปีนี้ลูกลูกดกมากเลยครับ แต่ว่า ก็ได้กินเองอย่างเดียวกินเองแล้วก็แจกญาติพี่น้องครับ ยังไม่ได้ไปขายที่ไหนครับ และอีกอย่างก็คือ เป็นต้นไม้ที่ ไม่ใหญ่ไม่โตมากครับ ถ้าปลูกบริเวณนี้ก็จะเป็นร่มอย่างดีเลยครับ เวลาเรา เลี้ยงเป็ดเลี้ยง อะไรแถวบริเวณนี้ ก็จะได้เป็นร่มให้ครับ เนี่ยครับ นี่ก็คือพวกต้นมะม่วงมะพร้าวครับ ที่ปลูก ไว้ก่อนครับ นี่ครับตะไคร้ครับปลูกไว้ ดินดีครับปลูกอะไรก็งามครับ เนี่ยก็ฝรั่งกิมจูครับ นี่ครับข่า เกิดง่ายมากเลยครับ กำลัง งอกเต็มเลยครับนี่ออกแทงหน่อเต็มเลยครับข่า เอามาปลูกไว้ครับ เป็นคนชอบกินครับชอบทำกับข้าวครับขาดไม่ได้ครับข่า นี่ครับเพื่อน ส่วนตรงเนี้ยผมว่าจะปลูกไอ้ ใบเตยครับ นี่ครับ ไป ถอนลูกใบเตยมาจาก บ้านข้างในครับนี่ครับใบเตย เดี๋ยวผมจะไปปลูกตรงนั้นแหละครับ โอเคนะครับเพื่อนๆสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอลาไปเพียงเท่านี้นะครับถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับสวัสดีครับ